เปิดภาพพระเอกที่กุ้งพลอยยอมรับสถานะหลังบุตรยังเล็ก มีเรื่องราวให้อัปเดตกันเยอะเลยทีเดียวสำหรับราชินีนักบู๊กุ้งพลอยกนิษฐรินทร์ พัชรภักดีโชติหรือที่หลายคนรู้จักกันในชื่อติ๊กบิ๊กบราเธอร์ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องราวดราม่าโทรศัพท์ไปจนถึงข่าวลือกิ๊กกักกันกับนักแสดงวัยรุ่นโบ๊ท-ยงค์ยุทธ เดิมต่อ ซึ่งมีอายุห่างกันถึง 13 ปีจนหลายคนมองว่าอาจกลายเป็นคู่รักข้ามรุ่นคู่ใหม่ของวงการบันเทิง โดยทั้งหมดนี้เจ้าตัวก็ได้ออกมาเปิดใจแบบจัดเต็มกลางงาน ก่อนที่จะถูกหนุ่มรุ่นน้องโบ๊ท-ยงค์ยุทธโชว์ซีนหวานออกสื่อเรียกเสียงกรี๊ดด้วยการนำเอาช่อดอกไม้มามอบให้เป็นกำลังใจกลางวงสัมภาษณ์ ตอนนี้มีความรักครั้งใหม่แล้วใช่ไหม กุ้งพลอย โอ๊ย อันนี้ต้องบอกก่อนนะคะว่าเขาเป็นน้องค่ะ เป็นน้องที่แบบสนิทมากๆ แล้วเราก็มีผู้จัดการคนเดียวกัน กระแสข่าวเกิดขึ้นมาได้ยังไง กุ้งพลอย ก็อาจจะเพราะเราเจอกันบ่อย สมมุตินะคะ สมมติว่าเรามีงานอีเวนต์ เราก็จะไปและเจอกัน ซึ่งพอเราเจอกัน เราก็จะแบบว่าถ่าย TikTok ด้วยกัน เป็นแฟนกันไหม กุ้งพลอย ไม่ใช่ค่ะ เป็นพี่น้อง เขาเป็นน้อง โบ๊ท เป็นพี่น้องกันครับ มีโอกาสพัฒนาไปมากกว่านี้หรือเปล่า กุ้งพลอย มีไหมอะ โบ๊ท ให้มันเป็นเรื่องของอนาคตแล้วกันครับ ส่วนตัวเราติดไหมถ้าจะมีแฟนรุ่นเยาว์ กุ้งพลอย หนูไม่ติดนะ ต้องถามน้องเขามากกว่าว่าเขาติดไหมถ้าจะมีแฟนแก่ โบ๊ท ผมไม่ได้โฟกัสเรื่องอายุหรืออะไรอยู่แล้วครับ หลายคนอาจมองว่าเป็นการคบกันเพื่อสร้างกระแส กุ้งพลอย หนูเข้าใจว่ามุมมองของแต่ละคนมันก็ต่างกัน ดังนั้นถ้าจะมองว่าสร้างกระแสหรือไม่สร้างกระแส ยังไงเราก็ต้องอยู่ต่อไป เราก็ต้องเป็นพี่น้องกันต่อไป ซีเรียสไหมที่เรื่องนี้กลายเป็นที่จับตามอง โบ๊ท ส่วนตัวผมเองไม่ได้คิดมากกับข่าวนี้เลยครับ เพราะว่าการที่เรารู้จักกันสนิทกันหรือว่าปรึกษากันมันไม่ได้มีอะไรผิด ดังนั้นผมจึงไม่ได้มองว่ามันเป็นเรื่องที่ต้องกังวลครับ อีกทั้งกุ้งพลอยยังเผยว่าทุกวันนี้การเจอลูกมันก็ยากอยู่แล้วค่ะ เพราะฉะนั้นชีวิตของกุ้งพลอยมันก็ต้องพยายามอดทน และเวลาเจอดราม่าค่ะ สภาพจิตใจมันไม่ได้มีแค่เรื่องเดียว มันมีหลายเรื่อง ซึ่งเราก็ต้องพยายามให้กำลังใจตัวเอง